ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนอย่าพลาดร่วมสร้างทานบารมีอานิสงส์แห่งทานบารมีจะหนุนเนื่องให้ท่านสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์ทุกภพทุกชาติ ขอเชิญร่วมตักบาตรเฉลิมพระเกียรติพระหนึ่งร้อยรูปณวัดเครือวัลย์วรวิหารแขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร ในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา โดยทางวัดเครือวัลย์ ได้จัดตั้งโต๊ะ เพื่อวางข้าวสารอาหารแห้งสำหรับข้าวสารอาหารแห้งที่สาธุชนได้ร่วมตักบาตรวัดเครือวัลย์จะได้นำไปอุปถัมภ์พระภิกษุและสามเณรเจ็ดร้อยรูปณวัดโมลีโลกยาราม ซึ่งกำลังศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมและบาลี เพื่อรักษาสืบทอดรักษาพระพุทธพจน์คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ยืนยงครบ ห้าพัน ปีอันหนึ่ง ทางวัดเครือวัลย์วรวิหารจัดตักบาตรเฉลิมพระเกียรติพระหนึ่งร้อยรูปทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนเวลา เจ็ดนาฬิกาขออนุโมทนากับทุกท่านครับ